เรามาเจอ กรุสะสมครับ หลายรุ่นเลยครับผม
คัน อืม
ครบทุกรุ่นครับ
เฮ้ยเป็นที่มัน
ก็เป็น rare item ทั้งนั้นครับผม มีทั้ง คาวาซากิครับ คาวาซากิแมกนัมครับผม แปดสิบซีซีครับ อันนี้เป็นหม้อน้ำรุ่นแรกเลยนะครับ เป็นรถสะสมครับผม ของคาวาซากิ เอส เอครับ หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีครับ นี่เป็น เค สอง ครับ สวยๆ หลายๆรุ่นครับ เอส เอส เอ็กซ์ Honda หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีครับ ตัวสุดท้ายของของ Honda ครับ Yamaha ที แซด อาร์ ตูดเป็ดครับ ถามว่าทำไมถึงเรียกตูดเป็ด เนี่ย <laughs> ตูดเป็ด ตัวนี้เป็น ที แซด อาร์ อาร์ ครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีครับ สมัยเมื่อสักสามสิบ กว่าปีที่แล้วครับ ที่เจ้าของบอกว่าสมัยนั้นเนี่ยซื้อเพราะชอบครับ เดชดินแดงครับผม เสื้อไฟฝาขัดครับ ไอ้ จาก ที แซด อาร์ เดี๋ยวมาชมครับ ที แซด เอ็ม ครับ รุ่นใหญ่ตามใครไม่เป็นครับ อีกคันหนึ่งครับผม คาวาซากิ พี ดี เค อาร์ วัน ครับ อันนี้คือตัวแท้นะครับ เก็บสีใหม่ พี่เจ้าของบอกว่าสมัยนั้นได้มาแค่เจ็ดร้อยบาทครับ <laughs> อันนี้คือเก็บใหม่หมดแล้วครับ
โอ้โห เจ็ดร้อย สองพันห้า
จะซื้อสองคันนะ
สองคันนะคันนี้
ที แซด เอ็ม
อ๋อ ที เอ็ม เราจะพูดถึง
ใช่
อาร์ วัน
ที แซด เอ็ม กับ อาร์ วัน แล้วก็มี Honda แอล เอส หนึ่งสองห้า อาร์ ครับผม สวยๆครับ อันนี้รถเดิมครับ Kawasaki เค อาร์ เอส เอส อี ไทยแบน ตูดโรโบคอป
คันนี้ต้องบอกใช่ไหม เดิมจากโรงงาน
เออ เดิมโรงงาน
ไม่มีบิว สภาพเดิมเมื่อ ตั้งแต่ปีสามแปดสามเก้า
อือฮึ ต้องใช้เวลา เก็บสะสมพอสมควรครับ พี่เจ้าของเก็บมานานครับ ค่อยๆเก็บ จากหนึ่งไปสอง สองไปสาม สามไปสี่จน หลายสิบคันครับ
อุ้ย ขาดทันยังไง เป็นตัว
เออ เอ็นโปรอาร์มก็มี
ถ่ายไหม ถ่ายไหมปะ ขาดโปรอาร์มเฉย
เออ เดี๋ยวพาไปดู โลอาร์มครับ ลืม
ออกมาทุกคันที่เป็นโปรอาร์ม
ลืมออกมาครับ
เออ ไม่เดี๋ยวเอาของเลย
โอ้โห โทษทีครับ
ใส่
ต้องไปรูปไหมต้องไหม
เรียวครับ เรียว เอ็น เอส อาร์ หนึ่งร้อยสิบ เอส พี รถสวยๆ อีกกลุ่มหนึ่งครับผม โชว์แค่ล้อแม็กครับ <laughs> ตอนนี้ถ่ายไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็เลยไม่ได้ออกมาถ่ายครับ
พี่ เดี๋ยววันหลังจะเอาเอกสารที่ตั้งฝากไปให้มันดูให้ก็ได้ได้ไหม แต่มันได้กับแต่จดทะเบียน พอนานไปเจ้าของมันจะตายก่อน
แต่พี่ทำนะเหมือนพี่มันมดลงอ่ะอย่าละเอียด
เออ
จะ
ตัว
เหลือแค่แยก
อันนี้ทะเบียนอ่ะที่จะขอเลขสามตัว คืออะไรก็ได้ขอในสามตัวขอมีทะเบียนตัวหนึ่ง
ได้
ขอได้ แต่ไม่ไม่ ไม่เอาสี่ตัวเลขสาม
ต้องรอ
แต่ว่า
ต้องเอาแบบต้องเอาแบบที่ดูก่อน
เขาบอก
ที่ประมาณ บางครั้งบัตรประชาชนเลยที่โยนมาแล้วครั้งคนของ
บัตรประชาชนอ่ะที่บัตรต่อ
เนี่ยบางครั้งเนี่ย
เด็กตัวเดียวพี่ก็ตายแล้ว
บางครั้งอ่ะบางครั้งที่พี่ทำมาเนี่ยแจ้งอ่ะบางครั้งพันหกบางครั้งสองพันสอง
อ่าแล้วมันก็มีรายละเอียดให้เลย ค่าเส้นให้ค่านู่นค่านี่ นี่โกมันเป็นอะไรที่โกงได้
ถ่ายรูปให้ชม แบ่งปันกันชมครับ ขอจบคลิปวันนี้เพียงเท่านี้ครับผม
คนที่ถูกตรงนั้นไว้คันนี้คันนี้เรามีเรามีเปิด
ขอบคุณมากครับ ที่ติดตามครับ